Aprilia RSV4 นะครับ เป็น Limited สองร้อย คันทั่วโลก หนึ่ง คันเดียวในไทยนะครับ คือมันเป็นจานที่ใช้ในไหนครับพี่
World Superbike ครับ
เป็นจานของ World Super เลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผมก็วันนี้นะครับเรามาทำตามคำคำสัญญานะครับ ที่ให้ไว้กับเพื่อนๆนะครับว่าเราจะมารีวิวรถคันคันหนึ่งนะครับ ที่เราไปดูที่สนามช้างบุรีรัมย์มานะ ก็ไปงาน Track Day แล้วเจอรถคันนี้มา แล้วเพื่อนๆขอร้องมาว่าแบบเอ้ย รีวิวคันนี้ให้ผมดูหน่อยครับอะไรเงี้ยเราก็ตามคันนี้จนมาถึงกรุงเทพนะเขาอยู่กรุงเทพพอดี ตอนนี้อยู่ที่ร้าน l e s Line Superbike นะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูรถคันที่เราจะไปรีวิวกันเลยดีกว่าว่าเป็นรถอะไรนะทุกคน Aprilia RSV4 นะครับ เป็น Limited สองร้อย คันทั่วโลก หนึ่ง คันเดียวในไทยนะครับ เดี๋ยวไปดู Insert กับรถคันนี้กันก่อนว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้าง ไปดู Insert กัน ไป โอเคครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เคนนะครับ ซี อี โอ ร้านเลนไลน์ของเรานี่เอง หรือเอ่อบริษัทอะไรนะพี่
ครับ มาวลิกกรุ๊ปครับ
มาวลิกกรุ๊ปนะพี่เป็นเจ้าของรถคันนี้นะ คันที่เราไปเห็นเอ่อที่งานสนามช้าง งาน Track Day นะครับก็มีคนแบบว่าเขาอยากแบบให้รีวิวรถพี่แบบคอมเมนต์มาแบบช่วยรีวิว
ใช่แล้ว
RSV4 ที่แบบผมคล่อมไว้หน่อยว่าแบบเอ้ยทำอะไรมาบ้าง
อ๋อ
แปลกตาดีเขาบอกแปลกตาดีเดี๋ยวแบบเท้าความก่อนคันนี้เราเคยแบบว่า
ครับ คือรีวิวมาแล้วก่อนหน้านี้แต่ไม่ใช่โฉมนี้ไง
ใช่ ใช่แต่มันไม่ใช่แบบนี้เลย
ไม่ใช่แบบนี้
คือ อันนี้แบบว่าเรียกว่าแบบเออสีมันแบบว่าสวยมากนะครับ ก็ต่างจากเดิมเยอะมาก เดี๋ยวเท้าความก่อนว่าแบบก่อนหน้านี้เรารีวิวไปแล้วแล้วคือต่างจากเดิมยังไงบ้างพี่กับโฉมนี้
ต่างจากเดิมเนี่ย ก็เปลี่ยนของไปก็ใช้ได้อยู่พอตัวเลย
คือแทบแบบไม่มีของเดิมเลยป่ะ
ใช่แล้ว
มีแบบเติมมาเยอะมาก
เติมล้อเนี่ย อย่างดูล้อ ล้อนี้ก็เปลี่ยน
อ่าล้อไหนชุดหน้าก่อนเลย
คันเอ่อชุดชุดหน้ากันเลยล้อเนี่ยเอ่ออันเก่าก็เป็นล้อคาร์บอนอยู่แล้ว เป็น บี เอส ที สีดำใช่
บี เอส ที สีดำ
อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น
อ๋อ
บี เอส ที สีน้ำเงิน แต่ว่าตอนนี้มันเป็นรุ่นใหม่ Rapid Tech จะเห็นว่าทุกอย่างมันใหญ่กว่า
ของเก่าก็เป็นคาร์บอนเหรอพี่
คาร์บอน
แต่เป็นคาร์บอนดำแต่อันนี้เป็นคาร์บอน
คาร์บอนดำแล้วก็ น้ำเงินแล้วก็เป็นโมเดลใหม่ด้วยซึ่ง
น้ำเงิน อ๋อเป็น บี เอส ที โมเดลใหม่
แข็งแรงกว่าเดิม เบากว่าเดิม และดูสวยกว่าเดิม
อ๋อ ต่างจากเดิมก็คือแข็งแรงเบา
ใช่
สวยกว่าเดิม
แล้วตัวนี้ก็คือที่สั่งมาเป็นเอ่อ bearing อ่ะ พวกตลับลูกปืนเป็นเซรามิกละ
แล้วแล้วมันมีสีอื่นไหมพี่นอกจากสีนี้
มีมีแดงมีเขียว
แดงเขียว
น้ำเงิน
อันนี้คือล้อนะครับ บี เอส ที นะฮะ เป็นคาร์บอนนะอ่าให้ผมดูใกล้ๆเนี่ยอันเนี้ยคาร์บอนนะ มันคือคาร์บอนน้ำเงินนะ เป็น pure นะ ไม่ใช่แบบว่าเอาล้อเดิมมาหุ้มอะไรอย่างเงี้ย เป็น บี เอส ที pure
จานเปลี่ยนใหม่เป็นจานซูเปอร์สปอร์ต
จานซูเปอร์สปอร์ต
รู้สึกตอนนั้นที่ที่มันรีวิวน่าจะเป็นตัว T-Drive ธรรมดา
ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ อันนั้นเป็น T-Drive ธรรมดา
อ่า
ไอ้คือคือทุกผมเห็นแบบว่าทุกคนเวลามองเผินๆเนี่ยจะคิดว่าตัวนี้คือ T-Drive
ใช่
มันต่างกันยังไงพี่ที่แบบว่า
มันกลับหมุดกันเห็นไหมไอ้ไอ้หมุด T-Drive มันจะอยู่อีกฝั่งมันมันจะอยู่ฝั่งนี้
อ่ะฮะ
ดูดูข้างในเห็นไหมอันเนี้ยปกติมันจะอยู่ข้างนอก ถ้าเป็น T-Drive
อ่า อ่า
เขาแค่กลับกันแค่นั้นนะ
อ๋อเขาเรียกเขาเรียกหมุดกลับปะ
น่าจะใช่นะใช่แต่ชื่อมันคือ
อ๋อ
Super Sport คือจานมันจะหนากว่า
ซูเปอร์สปอร์ตคือมันเป็นจานที่ใช้ในไหนครับพี่
World Superbike ครับ
เป็นจานของ World Soup เลย
ใช่ครับ
อ๋อ แต่ตัว T-Drive นั่นก็คือเหมือนเป็นตัวปกติป่ะอันนี้คือคือนี้ท็อปกว่าอีก
ตัวปกติ ท็อปกว่าครับใช่แพงกว่า
อันนี้ท็อปกว่าอีก
ปั๊มตัวนี้ก็ที่รีวิวไปก็เป็นตัวเดิม
อ่า เป็นตัวเดิมเป็น พี โฟร์
ใช่ครับ
แต่พี โฟร์ ตัวเนี้ยมันจะมีแบบว่าปีเก่าปีใหม่ด้วยป่ะเผื่อน้องๆแบบว่าเพื่อนๆไม่รู้ว่าแบบ
ใช่
เอ้ย ปีเก่าปีใหม่ต่างกันยังไง
อืม ก็สีอ่ะ
สีสีตัวปีเก่าเนี่ยมันจะเข้มกว่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมตัวตัวนี้จะดูเข้มหาไม่ได้
ใช่มันจะหาไม่ได้แล้วชอบมากสีนี้
คือมันหายากอะตัวปีเก่า
อ่า แล้วก็สายก็จะเป็นอเลเกเล่
สายแล้วนะพี่ขออีกที
สายเบรกอเลเกเล่ไง
เอ้ยอาริกาเล่คุ้นๆด้วยเหมือนไปเคยรีวิวรถพี่บอส
ใช่ไหม
อ่าบอสแฟโมซี่นะครับ ก็ใส่สายนี้เหมือนกัน
ใช่
อ๋ออาริกาเล่คือมันมาทั้งชุดเลยป่ะพี่
เนี่ย ใช่
อ๋อตัวเขาเรียกว่าอะไรนะเขาไอไอตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
บันโจบันโจก็หัวน็อต
เออบรรโจหัวบรรโจ
ใช่
อ่า อันนี้คือสายถักเต็มระบบ
ใช่ครับ แล้วนี่มีปีกมา
ปีก อันนี้ปีกของตัวพันร้อย
ใช่ครับ
โอ้โห คือมันใส่เข้ากับ fairing ตัวนี้ได้เลยเหรอพี่
ได้ครับ
อ๋อ ปีกตัวพันร้อยนะ คือเป็นคาร์บอนแท้ของพันร้อยบางคนหน้าพี่
บางคนห้าก็เป็นของ Extreme Component
Extreme Component
ใช่ เป็นสีน้ำเงินเห็นไหมมันจะเป็น Midnight Blue
อ่า มันก็เข้ากับล้อนะแต่สีมันแบบว่าเหลื่อมๆกันนิดนึงแต่ก็เป็นแบบว่าโทนเดียวกัน
ใช่ นิดนึง ใช่ครับ
ชุดสีพี่ ทีเนี้ยอยากมาคุยเรื่องชุดสีมากว่าแบบของเดิมเนี่ยมันไม่ใช่สีนี้
ไม่ใช่ครับ
คือคือต้องบอกก่อนว่ารถรถเดิมเนี่ยเป็น limited
Limited
สองร้อย คันทั่วโลก
ใช่ครับถูกต้อง
หนึ่งคันในไทย
ถูกต้อง
อ่าฮะ สีเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้ คืออันเนี้ยสีพี่ดีไซน์มายังไงอะไรยังไงทำไมอยู่ดีมาจบที่
คือมันมันมันก็เบื่อแล้วไงคันเดิมใช่ไหมเราก็ขี่มาเป็นปีๆแล้ว
อ่า
ทีนี้ก็แบบเออช่วงโควิดก็ว่างทีนี้เราก็เลยดู เราก็ไปเอา
อ๋อ คือเรื่องของเรื่องมันว่าง
ว่างด้วย
มันว่าง
ว่างด้วยเสร็จแล้วเราก็ไปเออไปเห็นพวก อาร์ เอส วี เอ็กซ์
อ่า
ตัวนั้นอ่ะเราก็เลยเออถอดแบบมาแล้วก็ทำให้มันเข้ากับรถเราในแบบที่เราต้องการ
อืม มันเป็นสติกเกอร์เหรอครับพี่
เออ ไม่ใช่ครับสีทั้งคันเลยครับอันนี้
อ๋อ คือพ่นใหม่ เป็น เป็นสีเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นสีครับ
อ๋อ เออ ทุกคนมันเป็นสีเว้ยคือมันไม่ใช่
มี fairing สองชุดอยู่แล้ว
มันไม่ใช่สติกเกอร์นะ มันเป็นสีที่แบบว่ามานั่งติดเทปแล้วพ่นแบบทีละจุดไล่ทีละสีเป็น
ในหลัง
layer ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห ก็คือแบบ เอาง่ายๆเหมือนแบบ เป็นสีที่เหมือนกับว่าเวลาเราซื้อกับศูนย์อะคือไม่ได้แบบติดสติกเกอร์อะ
ใช่
อื
อันนี้ครั้งที่แล้วมียังตัวนี้
มีแล้ว
มีแล้วใช่ไหม Extreme เหมือนกัน
มีแล้ว อันนี้คืออะไรพี่ Extreme
Extreme เหมือนกันกาดเดแล้วก็อันนี้ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวนี้
Extreme เป็นการ์ดแฮนด์
ใช่โดมิโนตัวนี้ prototype ยังไม่มีขายเป็นสีไง
เป็นประกับทด
สีด้วย
อ๋อ เป็นแบบสีเพิ่มความสวยงาม
ใช่
แล้วก็เป็นประกับทด
ประกับทดครับ
โอเค นี่หลักฐานนะทุกคนแบบว่ารถคันนี้คือเป็น สองร้อย คัน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีมาม่าอีกหรอกห้าร้อยมาอีก
ทับ อ่าอ่าใช่ คือจริงๆไอ้มันจะมีแบบ limited ห้าร้อย กับ สองร้อย คันนะ คืออันเนี้ยเป็น limited สองร้อย คัน มีหนึ่งคันในไทย แต่ทุกคนจะแบบว่า
ใช่
เอ้ย มันมี ห้าร้อย คัน รถคนอื่นก็มีใช่ไหม
ใช่
คือจริงๆอ่ะเรื่องของเรื่องคือพี่อ่ะ มันมันแบบว่าเขาไปเลเซอร์เอาครับ มีเครื่องเลเซอร์อยู่หลังบ้านนะ ใช่ไหม
ว้าไม่ใช่ไม่ใช่
มีเครื่องเลเซอร์อยู่หลังบ้านนะ
อันนี้ก็เป็นข้อเฟรมของ Extreme Component
Extreme เหมือนบางคนน่ะ
ใช่ครับ
อืม มีของรุ่นไหนบ้างพี่ นอกจาก Rsv4
มีตัวพันเนี่ยมีกับทุกรุ่นเลย
ตัวพันมีทุกรุ่น
ใช่
มี S พัน
Ducati วี โฟร์ก็มี S พัน ก็มี อาร์ วัน ก็มี
อ๋อ แล้วสีอ่ะ
สีก็แดงอ่ะมีแดงแล้วก็น้ำเงินแล้วก็มีดำ
แดงน้ำเงินดำ อ๋อ แล้วเวลาจะเราจะสั่งอะพี่ทำไง
สั่งทีนี้ก็ลองไปที่เพจเอ่อ Facebook Extreme Component ดูเลย
Extreme Component
ใช่ครับ
ได้เลย
เขียนแบบนี้เห็นไหม
เผื่อคนอ่านไม่ ออก
E X อ่านั่นแหละ Component Thailand ได้เลย
อ๋อนี่ search คำนี้นะทุกคนก็จะเจอพวกเอ่อขายคาร์บอน
E X
มันเป็นคาร์บอนแบบ part คาร์บอน
เป็นคาร์บอนแล้วก็เกียร์โยงนะ
อ๋อ มีเกียร์โยงด้วย
นี่เกียร์โยงใหม่หนากว่าเดิมตัวนี้
อันนี้ หนากว่าเดิมตกดีกว่าเดิมเข้าธีมมากขึ้นนะครับ
หนากว่าเดิม ใช่ ใช่
โอ้โห โคตรสวย และสีนี่ก็มีสีสีดำ
มีสีดำสีเงินแล้วตรงนี้ก็เป็น option ว่าจะเป็นเอ่อคาร์บอนหรือไม่คาร์บอนคาร์บอนก็จะแพงกว่า
อ๋อ คือเลือก option ได้สำหรับไอตัวไอตัวนี้ไปทำอะไรการ์ดเป็นการ์ดกันใช่ไหมพี่
ได้ครับ กาดครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีอันนี้กล่องไม้ขีด
ใช่
กระทุ้งกล่องไม้ขีดนะครับ
แล้วก็เห็นชัดๆไหมว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างคันนี้
เป็นสาย ท่อนี่ไง
ใช่ไหม
อ่า
ถูกต้อง
ท่อมันเปลี่ยนอ่ะ
ก็เราเปลี่ยนทั้งคันแล้วเราก็ต้องให้มันดุหน่อย
อันนี้คือมันเป็นท่อ V เดี๋ยวนะถ้าผมเดา มันคือ วี สาม
ใช่ครับ วี สาม Black Ceramic
เป็นเซรามิกใช่ไหม ceramic black ceramic black ก็คือตรงคอตรงนี้มันจะเป็นสีดำ
ใช่ ครับ สีดำ
แล้วก็ ตัว วี สาม เนี่ย ปากไอ้ตรงเขาเรียกอะไรพี่ ตรงเนี้ย
ปลายปลาย
ปลายมันจะกระบอกมันจะไม่ใช่ทรงนั้น
ใช่
เป็นทรง วี สาม
ใช่แล้ว
อ่าฮะ อันนี้ก็เป็นสายถักอาเลกี้
สายถัก ใช่ครับ
ขออีกทีครับชื่อ
อเลกลี่ครับ
อะไรนะ
อเลกลี่
อาเลกี้นะครับโอเค
ครับ
อันนี้คืออะไร
ตัวนี้จริงๆมันเป็นของ จี บี เอาไปครอบคาร์บอนเพื่อความสวยงามเฉยๆใช่
อ๋อ คือจริงๆอะเป็น จี บี แบบ ด้านๆ แบบปกติ แต่ก็คือเหมือนเอาไปครอบให้มันเป็นแบบคาร์บอน
ใช่มันไม่สวย ใช่ครับ
คือพี่แบบว่าชอบคาร์บอน
ใช่ประมาณ
โคนหลัง
บางคนหลังด้วย Extreme Component เหมือนกัน
บาง Extreme Component เหมือนกัน คือบังโคลนครอบเฟรม บังโคลนหน้าเป็นของ Extreme Component
ใช่ดูนี่ด้วยชิล
ชิล
โหนกมาก
โอ้โห ชิล
คือตอนแรกเราก็แบบว่าเฮ้ยลองดีไหมโอ้โหแบบมันกันลมได้ดีมากสูงกว่าทุกยี่ห้อเพราะเขาบอกว่าทำสำหรับสนามเลยเพราะเราจะทำเฉพาะสีใส
อ๋อ คืออ๋อ คือทำเฉพาะสีใส
สีใสครับเอาไว้สนาม
แล้วคือ มันงานมันแบบว่าไม่ได้แบบหนาไม่ได้บางเกินนะ
ใช่ถูกต้องแล้วก็จะโหนกมากสูงกันลมได้ดีมากแต่มันก็คือมันจะมีสีใสเท่านั้น
อ่าฮะ คือเพราะว่ามันเหมือนแบบรองรับเวลาเหมือนแบบการขับในสนามแล้วแบบคนหมอบ
ใช่ครับ ใช่
เวลาคนใช้ในสนามใช้จริงอะคือใครบอกว่าตรงเนี้ยเราไม่ได้ใช้นี่ผมเถียงเลยนะเพราะว่าจริงๆเวลาเราหมอบเนี่ยเรามองจากตรงเนี้ยภาพที่มองเนี่ยมันก็ต้องแบบเสมือนจริงนะไม่ได้แบบว่าเป็นคลื่นหรือว่าอะไรใช่ไหมพี่
มันก็ยังเห็นอยู่ ใช่ ใช่มันก็เสมือนจริงไม่มีเป็นคลื่น
อ่าฮะ อันนี้ก็จะเป็น
เหมือนเดิมอันนี้ก็มาติดอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่เอ้ยมีอันนี้อันนี้อันใหม่
มาติส
ตัวนี้กำลังจะเปิดตัวที่เมืองนอก
ไหนใหม่ กำลังเปิดตัวที่มาแล้วเมืองไทยมีได้ไงอ่ะ
limited เหมือนกัน เขาส่งมาให้ลองอ่ะโดมิโน
อ๋อส่งมาให้ลอง
นี่
เป็นเป็นอะไรพี่
คัด
คลัตช์ของ
โดมิโนเรซิ่ง
โดมิโนอ๋อโอ้โหโดมิโนทำคลัตช์ด้วย
ใช่ครับ
อันนี้เขาส่งมาให้ลอง
แต่ว่าเขาจะเน้นดีดอย่างเดียวเลยถ้าเอาความนุ่มเนี่ยไม่ได้แต่ถ้าจะเอาความแรงหรือว่าดีดเนี่ย
อืม ดีดแบบเสยขึ้น
ดีดปักเลยใช่
ปักเลยนะอ๋ออันนี้เป็นเกียร์กลับ
Extreme เหมือนกัน ใช่
เกียร์กลับก็คือไอ้ถ้าเวลากลับไม่กลับมันดูไงพี่สมมุติเวลาเรามองด้วยตาเปล่า
คือมันจะมันปกติเนี่ยถ้าเป็นเกียร์กลับมันจะอยู่อย่างนี้แต่ถ้าไม่กลับเนี่ยเรามันจะอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
เห็นไหมจะสังเกตไหมมันน่าจะอยู่ข้างล่างนะ
อ่าอ่าอ่า ที่บอกไปทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ต่างไปจากเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปีกที่เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ชุดสีที่ทำใหม่ ไม่ใช่สติกเกอร์ แล้วก็ท่อที่เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นตัว Black Ceramic วี สาม นะครับ แล้วก็มีสายถัก แล้วก็โอ้เยอะอ่ะคือ ของเดิมที่มีก็น่าจะอันเนี้ยที่ผมจำได้เพราะแม่งแพง อันนี้เป็นหมื่นนะอันเนี้ย
โอ้สองหมื่นนั่นน่ะ
หลายหมื่นนะอันเนี้ยจำได้ว่าที่มีกันที่คราวที่แล้ว
อ่ะ เห็นไหมอันนี้
อ๋ออันนี้เป็น
อันนี้ล้อล้อเดิมเอ้ยไม่ใช่ล้อไม่ใช่ล้อเดิมเรียกว่า
มันเป็นล้อบี เอส ที ตัวเก่า
ล้อ บี เอสซี ตัวเก่าที่ที่เคยใช้อันนี้คือล้อหลังเห็นไหม
อ๋อ
แล้วมาดูเปรียบเทียบกัน
อืม อ่าก้านคนละแบบ
คนละแบบเลยแล้วนี่ดูใหญ่กว่าแต่เบากว่า
ใช่ อ๋อคือคือน้ำหนักเวลาชั่งออกมาเนี่ยตัวใหม่เนี่ยดูเบากว่า
เบากว่า แต่ว่าไม่มันมันดูอย่างเงี้ยมันดูเหมือนหนักกว่าเห็นไหมมันใหญ่มากเลยแต่จริงๆมันเบากว่าตัวเดิมอีก
อ่า อืมคือชั่งมาแล้วเบากว่าเดิม
ใช่เขามีสเปคของเขาอยู่
คือเขาบอกว่าถามนิดนึงพี่สำหรับคนที่แบบ
ว่า
ใช้คาร์บอนแล้วแบบว่าล้อคาร์บอนเนี่ยแล้วกลัวแบบเฮ้ยมันจะทนหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันจะเหมือนแบบล้อฟอสที่แบบ พอเวลาใช้งานไปเนี่ยมันจะแตกแบบอะไรอย่างงี้ไหมอะไรเงี้ย
คือเอาอย่างนี้จริงๆมันมันมีนะประเด็นที่อยู่ในสนามแล้วมันก็แตกเนี่ยบอกได้เลยว่าส่วนมากไม่ใช่ส่วนมากร้อยเปอร์เซ็นต์ที่แตกเนี่ยมันมันแตกเพราะว่า ตอนเปลี่ยนยางมันไปกระเทาะข้างในพวกนี้หรือว่าไงตอนกระเทาะตรงนี้มันร้าวมันเลยทำให้ลามไปดังนั้นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเอ่ออย่างล้อคาร์บอนเนี่ยมีอายุการใช้งานเนี่ยสิบปีแต่แมกนีเซียมมีแค่ห้าปีเอง
อ๋อ อ๋อคาร์บอนเยอะกว่า
คาร์บอนเยอะกว่าแล้วก็คาร์บอนเนี่ยได้ Certified Dot ก็คือของเอ่อ
อืม
Dot นี่น่าเป็นของอเมริกาป่ะใช่ใช่
อือฮึ
ที ยู วี มันของยุโรปแล้วก็มันได้ เจ ดับเบิลยู แอล ของญี่ปุ่นด้วยซึ่งแมกนีเซียมก็ไม่มี
อ๋
ไม่ได้ certify พวกนี้ด้วย
คือคือตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่รู้
ใช่ครับ
อ๋อคือจริงๆคาร์บอนอายุการใช้งานมันเยอะกว่า
เยอะกว่าด้วยแล้วก็ทนกว่า
แต่แค่แต่แค่
ต้องระวังวิธีการเปลี่ยนยางอะตอนเปลี่ยนยางอะ
คือตอนแบบว่าเราเปลี่ยนยางมากกว่าคือแบบต้องคอยระวังอ่ะ
คือจะทำอะไรกับมันอะต้องระวัง
อ่าฮะ
ต้องดูให้ดีๆ
อ่า
ไปหาร้านที่แบบไว้ใจได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็จุกลมอย่างเงี้ยก็ก็ต้องระวังเวลาถอดเข้าถอดออกเห็นไหม
ใช่ อืม
ทุกอย่างเลย ดังนั้นเนี่ยมันก็มันคือมันต้องระวังอะแต่ว่าถามว่าถ้าไม่ได้ไปทำอะไรมันมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ขี่ได้ปกติ
อืม อืมก็ขี่ได้ปกติ
ผมก็ขี่สองร้อยกว่าในสนาม
เห็นเขาแบบในรูปอะไรเงี้ยแบบแตกแบบน่ากลัวมากอะไรเงี้ย
อืมอันนี้ก็
อ๋อก็คือมันอยู่ที่ขั้นตอนการถอดใส่นะเราถอดใส่แบบดีมากแค่ไหน
ต้องระวัง
ต้องระวังนะครับ
แล้วเขาก็มีวิธีการเช็คกันว่า เอ๊ะอย่างเอ่อตัวนี้สึกไหมสึกแล้วหรือยัง
ไหนตัวไหนพี่
นะตัวนี้ไม่รู้มันบวชหรือเปล่าอ่า
อ๋อบวชบวชแล้ว
แล้ว
<laughs> Yes
แล้วก็มาดูแบบเออว่ามันขยื่นไหมรอยรอยน็อตตรงเนี้ย
อ๋อ
มันมีขยับบ้างไหม
อ๋อ อ่าฮะ
พวกเนี้ยก็คอยดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
อ๋อ
อืมคอยเช็คตลอด
คือเราต้องเหมือนแบบว่าการดูแลเอาใจใส่เนี่ยมันก็ ระดับหนึ่ง
ควรจะ เพราะจริงๆแต่ว่าเราล้างรถอย่างเงี้ยเราก็เห็นแล้วล่ะ
อือฮึ อืม อืม
ใช่ไหมเราก็ดูดูเราก็เช็คเห็นอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าแต่ที่สำคัญจริงคือตอนเปลี่ยนยางถอดเข้าถอดออกเนี่ยต้องระวัง
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
นี่พี่ผมเห็นเอ่อไอเนี้ยมันคือ Extreme ใช่ไหมตัวเนี้ย
ใช่อันนี้ Extreme
Extreme แต่ทำไมมีคำว่ามาติสคืออะไรพี่
อ้าวมันก็นะ อันนี้ไงมาติดเราก็มีทั้งโช้คหน้าโช้คหลัง แล้วโลโก้มันก็สวย
อ๋อ อ๋อไหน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 การสะบัดมาติสอ๋อ
กันว่าโอ้อันนี้อยู่ข้างใน
โอ้อันนี้มันอยู่ข้างในนะ
อยู่ข้างในเลย
นี่ก้านทอง
ตรงก้านทอง
ภาพไม่ค่อยเห็นนะไม่เป็นไรเดี๋ยว search ภาพ ก้านทองนะครับแล้วก็มีโช้คหลังด้วยนี่
แน่นอนอยู่แล้วโช้คหลัง
โช้คหลัง นี่โช้คหลังตัว เอ่อมาตริสนะครับนี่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 
ตัวท็อปเลยตัวนี้
เป็นสปริงส้มด้วย มีรุ่นไหนบ้างพี่โช้คมาติสเนี่ย
โช้คมาติสก็มีเกือบทุกรุ่นเลยครับ
มีเกือบทุกรุ่น
ใช่
แซด เก้าร้อย
มี
สำหรับแบบว่า แซด แปดร้อย แซด เก้าร้อย
มีหมดครับ
มีหมด
ใช่ อันนี้คือที่เราเล่ามาคืออัปเดตจากเอ่อรอบที่แล้ว
อ่ะฮะใช่
อ่า ไม่งั้นถ้าไล่กันทุกอย่างนี้ก็น่าจะยาวอ่ะ
ใช่ เพราะว่ามันมันไม่แค่ไม่มีของเดิมอ่ะคือถ้าไล่ทุกอย่างนะถ้าใครแบบว่าอยากดูว่าแบบก่อนหน้านี้พี่เคนเขาแบบว่าทำอะไรมากับรถคันนี้นะครับก่อนที่จะมาดูรถคันนี้เดี๋ยวดูไม่รู้เรื่องนะก็คือไปดูคลิปเก่าก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้ว่ามันแตกต่างจากของเดิมยังไงบ้าง
ไอคลิปที่ดราม่าเยอะๆนะ
ใช่ใช่ที่เขาบอกว่าแบบเอ้ยห้าร้อยคันมีห้าร้อยคันคนคนอื่นก็มีคันเดียวในประเทศที่ไหนอะไรเงี้ย
ใช่
อธิบายเรื่องตรงนี้หน่อยพี่เผื่อคนไม่เข้าใจว่าสองร้อยกับห้าร้อยมันต่างกันยังไง
คือตัว สองร้อย เนี่ยเขาผลิตออกมาเพื่อที่จะเข้า World Soup คือเขาผลิตออกมาสำหรับลงสนามเท่านั้นสองร้อย
อ๋อ
สองร้อย คันอันนี้ให้กับพวกสนาม ไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรป
อือฮึ
หรือใครจะซื้อไปไปที่ลงสนามก็ซื้อได้เฉพาะที่ Aprilia Racing เท่านั้น
อืมอ่าฮะแล้วตัวห้าร้อยอ่ะ
ตัว ห้าร้อย ก็ส่งตาม dealer แล้วเครื่องเครื่องยนต์ก็จะต่างกัน
อ๋อคือเครื่องต่างกันด้วย
เครื่องต่างกัน อี ซี ยู ต่างกัน
อี ซี ยู ต่างกัน
ใช่ครับ
อ๋อคือตัวสองร้อยเนี่ยสำหรับพวกเอ่อ World Soup
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าเนี่ยก็คือมันเป็นข้อแตกต่างระหว่างตัว Limited ห้าร้อย กับ Limited สองร้อย นะทุกคนคือต้องแยกก่อนว่า Limited สองร้อย กับ Limited ห้าร้อย ว่าคือ ห้าร้อย มันมีอยู่ประมาณในไทยก็น่าจะประมาณไม่เกินสิบคันมั้ง
น่าจะประมาณ
อ่าแต่ในไอ้สองร้อยเนี่ยผมถามจริงก็คือยังไม่เคยเจอเพราะว่าพี่เคนเขาไปเลเซอร์เอานะครับมีเครื่อง
อ่า
ซี เอ็น เลเซอร์อยู่ข้างบนนะครับ <laughs> โอเคพี่
ใช่โอเค
แล้วก็ฝากอีกนิดนึงว่าแบบเอ่อที่เลสไลน์ครับพี่ทำอะไรบ้างพี่นอกจาก
คือเนี่ยมีหมดเลยทุกอย่างเนี่ยก็คือของที่เราขาย
อ๋อที่พูดไปเนี่ยคือ
คือเราต้องใช้ก่อนไงเราอยากได้อะไรหรือว่าอะไรก่อนที่เอามาขายเราต้อง
ที่ใส่กับรถพี่ อ๋อ
test ก่อนว่าดีไม่ดี
อ๋อ
เราก็ต้องมั่นใจในสิ่งที่เราขาย
คือเราต้องใช้ก่อน
ต้องใช้ต้องลอง
test ก่อนอย่างไอตัวคัตโดมิโนก็เอามา test ก่อนไม่งั้น
ใช่ ถูกต้อง test ทั้งหมด
แบบเออเราต้องก่อนที่เราจะขายให้ลูกค้าคือต้องลองกับตัวเองก่อน
ต้องลองกับตัวเองเราจะได้รู้ว่า feel มันต่างกันยังไงอย่างล้อเนี่ยสองอันนี้เราก็เดี๋ยวเอาไว้รีวิวแยกดีกว่า
อ่าอ่าได้พี่
ล้อว่ามันต่างกันยังไงเนาะ
ได้แล้วเวลาเอ่อติดตามได้ทางไหนบ้างพี่สำหรับเลสไลน์หรือว่าแบบติดตามพี่เคนอะไรเงี้ย่
เอ อ Raceline Superbike Page นะครับ
ครับ
ครับถ้าเป็น IG ผมก็ก็จะมีลงบ้าง IG ก็ Ken วี โฟร์
เคน วี โฟร์ ทำไมต้องเคนวี
ใช่ครับ
โฟร์พี่
ก็จริงๆชอบเครื่องสูบปีไง
สูบ V อ๋อเพราะ Aprilia ก็เป็น
ใช่ใช่ไง Ducati มาทำตามที่หลังอ่ะ
อ๋อผมไปตามใช่ไหม
เออแล้วก็มาตั้งว่าวี โฟร์ โอ้โหเราเซ็งเลยจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ได้เห็นไหมมันเป็น
เออ
อาร์ เอส วี โฟร์ มาก่อน
เออเออเออใช่เพราะตอนแรกเคน วี โฟร์ แล้วก็ว่าเอ๊ะพี่เขาขับ Ducati วี โฟร์ ว่ะคือจริงๆตัว Aprilia มันก็เป็น วี โฟร์ เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่าฮะก็ประมาณนี้สำหรับพี่เคนนะครับยังไงก็ฝากเพจร้านเลสไลน์นะครับแล้วมีเพจอะไรพี่บริษัทพี่เยอะเหลือเกินอ่ะ
โอเค ไม่ใช่ของนำเข้าเยอะมันก็มีเนี่ยทุกแบรนด์มันก็มีหมด Domino Racing ก็ได้ Extreme Component Thailand Domino Racing Thailand บี เอ็ม ซี Air Filter
โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับกับรถพี่เคนนะครับแบบว่าเรียกได้ว่าแบบอัปเดตคือรอบนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากทั้ง fairing คือสารพัดอะถ้าใครยังไม่ดูคลิปก่อนหน้านี้ไปดูก่อนว่ารถพี่เคนทำอะไรมาบ้างนะครับแล้วค่อยมาดูคลิปนี้จะได้รู้ว่าแตกต่างจากเดิมเยอะหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไว้ให้มุมบนขวายังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมช่องของเรานะครับ Wheel Addict นะครับและฝากเพจ Raceline Superbike นะครับไว้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย